สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้านะครับ วันนี้ ก็ยังเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ เหมือนจะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่หนาพอสมควรนะครับดูครับ มองไปนี้เหมือนกับหมอกเลยนะครับสองวันละเมื่อวานกับวันนี้ แต่เมื่อวานนี้คิดว่าเป็นหมอก แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ ก็มีทางโทรศัพท์เขาแจ้งมา ว่าเขตบางนาเขตประเวศแถวนี้นะครับก็ จะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงมาก สูงเกินค่ากำหนดนะครับ ก็ วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดู เล็กๆน้อยๆบรรยากาศยามเช้านะครับที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ครับก็สำหรับคลิปนี้แมงกีนูนก็จะขอจบ คลิปเพียงสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ